ลังที่สองนะครับ ลังแหลกตายหมดเลยนะครับเสียดายมาก ดูครับตายเหมือนกันนะครับโอ้โห เสียดายครับตายหมดเลยนะครับ เต็มตายไปเลยนะครับ ก็ถ้าว่าน้ำร้อนแบบนี้อย่าหาทำนะครับ เลยครับข้าวเยอะนะครับกุ้งครับ แต่ว่าตายหมดเลยครับผมโอ้โห เลยครับ นี่นะครับผลงานนะครับก็อย่าหาทำนะครับนี่ก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าตายไม่เลยนะครับ น้ำแต่ว่าน้ำมันร้อนนะครับน้ำร้อน ครับกราบสวัสดีครับผม ครับกราบสวัสดีกันมาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับกวันนี้กันมากับพบกัน แต่เช้าเลยนะครับ6 โมงเช้านะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่มุงดักกุ้งดักปลานะครับที่ว่าผมดักกับเหยื่อ หัวอาหารไก่ นะครับหัวอาหารไก่ไข่นะครับ ก็วันนี้ก็มีทั้งหมด9ลูกนะครับพอดีก็ ช่วงนี้ก็คือ คนสั่งเยอะมากเลย นะครับกุ้ง นะครับแต่ช่วงนี้ก็คือผมจะ ดักกุ้งนะครับก็ไม่ได้มีเวลา ไปหาปลาตกปลา นะครับเพราะว่าแรกๆก็คือผมว่าจะดัก แค่ดักกุ้งก็คือขาย หารายได้เสริม นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นรายได้หลักเลยนะครับดักกุ้งขายนะครับกับเหยื่อก็คือ บางที่กับผมก็จะใช้เหยื่อหัวหารหมูมังนะครับบางทีก็หัวหารไก่มังนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือผมจะใช้ หัวหารไก่อย่างเดียวนะครับหัวหารไก่ไข่กับมีทั้งหมด9หลังครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมาหลาไม้นะครับเช้านี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็คือคนสั่งกัน เยอะ นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับลูกเล็กนะครับ ลูกเล็กกับผมก็จะยกตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าผม มีนะครับกุ้งนะตายหมดเลยนะเสียดายครับ นะครับ น้ำมันโลนนะครับ แต่ที่ทิ้งเลยนะตายหมดเลยนะเสียดายครับลูกแรกครับผม เหยื่อก็หมดนะครับเดี๋ยวค่อยเอาเหยื่อมาเพิ่มครับ รังที่สองนะครับ รังแหลกตายหมดเลยนะครับเสียดายมาก มีนะครับตายเหมือนกันนะครับกุ้ง โอ้โห เสียดายครับ ตายหมดเลยครับ น้ำมันโลนนะครับ ลูกที่สามกันนะครับ ลูกที่หนึ่งที่สองเสียดายนะครับตายหมดเลยนะครับ มีนะครับตายเหมือนกันนะครับทำไมนะ โอ้ตายหมดเลยครับ ดังไว้โตนะ น้ำมันโลนนะ จะได้ไม้นะครับกุ้งวันนี้เนี่ย ดูลูกที่สีกันนะครับ ไม่มีนะครับลูกที่สีครับผม <coughs> ทำไมนะครับไม่ขาวนะครับ เช้านี้ งงเลยครับผม ลูกที่ห้านะครับ ไม่มีเลยนะครับ ห้าลูกเลยนะครับไม่มีเลยนะครับถ้ามี ที่มีก็คือตายไม่เลยนะครับคุณ ทำไมนะ นี่ครับลูกที่หกนะครับ ตายนะครับ กุ้งโอ้โห เยอะนะครับลูกนี้นะครับ นะครับตายหมดเลยนะครับ เสียดายครับผม ลูกที่หก หกลูกเลยนะครับ ไม่ได้สักตัวที่นี้ ตายหมดเลยนะ ลูกที่เจ็ดนะครับ ตายนะครับโอ้โห กุ้งเลยครับ ตายหมดเลยครับผม โอ้โห ครับลุ้นกันต่อครับผม <coughs> ดูครับตายเหมือนกันนะครับโอ้โห เสียดายครับตายหมดเลยนะครับ เต็มตายไปเลยนะครับ นี่ครับข้าวไม่หน่วยนะกุ้งนะเยอะ แต่ว่าตายไปเลยครับผม โอ้โห ก็ถ้าว่าน้ำโลนแบบนี้นะครับอย่าหาทำ นะครับ ดูครับ ไม่น้อยนะครับกุ้งนะครับเยอะนะครับ ตายมันเลยครับผม หลุดกันโตครับผมลูกที่เท่าไรเลยนะ จำไม่ได้เลยนะ ก็ถ้าว่าน้ำโลนแบบนี้อย่าหาทำนะครับ เลยครับข้าวเยอะนะครับกุ้งครับ แต่ว่าตายมันด้วยครับผมโอ้โห เลยครับ ไม่น้อยนะครับกุ้งครับ นี่ครับผมตายมันเลยครับ นี่ครับผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้ไม่น้อยนะครับที่ว่าทิ้งนี่ก็เยอะนะครับนี่ครับ ก็อย่าหาทำนะครับดักกุ้งแบบนี้นะครับเวลาน้ำมันร้อนๆนะครับตายหมดเลย นะครับ ก็มันอยู่ที่สภาพน้ำนะครับ อันนี้คือน้ำมันร้อนน้ำมันเสียนะครับก็เลยตายมาเลยนะครับกุ้งนะครับเสียดายมากเลยครับผม ครับก็สำหรับเช้านี้ก็ลากันก่อนครับผมครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับก็อย่าหาทำนะครับ น้ำโลนๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ตายเม็ดเลยนะครับกุ้งนะครับเสียดายมากครับ ครับลากันก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ นี่นะครับผลงานนะครับก็อย่าหาทำนะครับนี่ก็ได้เยอะนะครับแต่ว่าตายเม็ดเลยนะครับ น้ำแต่ว่าน้ำมันโลนนะครับน้ำโลน แบบนี้นะครับ ตายมาเลยนะครับปรุงนะครับเสียดายครับผมอันนี้ก็ทีว่าทิ้งได้ก็เยอะนะครับ สภาพน้ำโลนนะครับ กุ้งก็ไม่ค่อยข้าวเท่าไหร่นะ ตายด้วยนะครับเวลาข้าวไปนะครับกุ้งนะ